สวัสดีค่ะทุกคน วันหยุดแบบนี้มาทำขนมปังกินกันเองที่บ้านดีกว่านะคะ วันนี้มีสูตรขนมปังนุ่มๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปัง cheese twist กันค่ะ รับรองว่าสูตรนี้นุ่มมาก ดูก็รู้นะคะว่านุ่มขนาดไหน ไปลองทำกันเลยค่ะ เนื่องจากวันนี้ได้เครื่องนวดแป้งอันใหม่มานะคะ ขออนุญาตใช้เครื่องนวดแป้งแทนการนวดมือนะคะ เริ่มจากแป้งขนมปังสามถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยยีสต์หนึ่งช้อนชา และน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ หลังจากที่เราผสมแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่นมอุ่นตามลงไปหนึ่งถ้วยตวงได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ทั้งฟองหนึ่งฟองค่ะ ถ้าใครนวดด้วยมือนะคะ ก็ให้ตัวแป้งเข้ากันได้ดีในระดับหนึ่ง ค่อยใส่น้ำมันพืชตามลงไปค่ะ น้ำมันพืชเราจะใส่สามช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากใส่น้ำมันพืชลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการนวดต่อ ห้า นาทีค่ะ ส่วนการนวดมือก็นวดประมาณ ห้า นาทีเช่นกันค่ะ นวดครบ ห้า นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการพักแป้งค่ะ ให้พักในภาชนะแล้วก็หาผ้าหรือว่าพลาสติกแรปคลุมไว้นะคะ พักไว้ให้แป้งขึ้นเป็น หนึ่งถึงสอง เท่าหรือประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่นวดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ เอาใจสำหรับสาวๆที่ขี้เกียจการนวดค่ะ แม้ว่าจะนวดมือหรือว่านวดเครื่องก็ใช้การนวดเพียงแค่ครั้งเดียวก็นุ่มมากเลยค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการตัดแบ่งเป็นก้อนๆก้อนเท่าๆกันค่ะ ส่วนขนาดตามใจเพื่อนๆที่ชอบเลยนะคะ แล้วก็นำผ้ามาคลุมพักไว้อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราพักแป้งครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็ให้ทำการขึ้นรูปได้เลยค่ะ การขึ้นรูปขนมปังนะคะ ขึ้นได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ จะทำเป็นทรงก้อนกลมๆหรือว่าเป็นทรงยาวรีเหมือนในคลิปก็ได้นะ จากที่เราคลึงแป้งขึ้นรูปได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ให้ทาเนยตรงกลางค่ะ แล้วก็ใส่ชีสหรือว่าใส่ไส้อย่างอื่นตามลงไปก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ม้วนแป้งโรลเข้าหากันนะ ขึ้นรูปขนมปังเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ให้นำขนมปังทั้งหมด วางลงบนถาดที่รองด้วยกระดาษไขค่ะ หลังจากนั้นก็หาผ้ามาคลุมไว้ ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่าก่อนนะคะ ขนมปังเราขึ้นเป็นสองเท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำไข่แดงผสมกับนมเล็กน้อยค่ะ ทาข้างบนเพื่อเพิ่มสีสันความสวยงาม ให้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านบนจะตกแต่งด้วยชีส หรือว่าอัลมอนด์อะไรก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลย เราจะทำการอบไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟบนล่าง เป็นระยะเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเตาของเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ ต้องสังเกตสีบนขนมปังเอาค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปัง cheese twist ของเรา ขอบอกว่านุ่มมากๆเลยค่ะ เป็นขนมปังนุ่มๆอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่อยากแนะนำ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่คอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าจะมีขนมอร่อยๆอะไรมาฝากกันอีกขอติดตามชมต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย